คุยกับเท่าพิภพหน่อยไหมเรื่องภาษีสุราเดี๋ยวเขาเข้าสภา
เออ ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เออคืออันนี้ต้องพูดกันตรงๆนะ ผมก็ไม่คิดถึงขนาดว่าเออถ้าสุราจะไม่เสียภาษีเลยนี่ผมก็ไม่เห็นด้วยนะ
ค่ะ
น้องไบรท์มันมีเรื่องผลกระทบทางสังคมนะ
อืม
อ้าวแต่แน่นอนถ้าถ้าเกิดให้แต้มต่อสุราพื้นบ้านหรือสุราก้าวหน้าแล้วแต่จะเรียก ให้แต้มต่อสักนิดหนึ่งที่จะต่อสู้กับในส่วนของสุรารายใหญ่
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเป็นประโยชน์ แต่ก็ต้องไม่สนับสนุนที่พูดทั้งหมดนี้เนี่ยผมเป็นคนที่ต้องไปเป็นพยานได้เลย
ไม่ดื่มค่ะ
ไม่ดื่มเลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสุราเบียร์
Why?
ไวน์ อ่า ไม่ต้องขึ้นหรอก
พี่คงกลัวเหรอคะ? <chuckles>
ไม่
เราเบลอแล้ว
ไม่ทางนี้บอกถ้าเบอร์ขนาดนี้ไม่ต้องขึ้น คือมันก็ขึ้นที่มันเป็นขวดไง อ่ะท่านผู้ชมนี่ขนาดตะกี้จัดรายการยังต้องถืออย่างนี้เลยนะ
อืม
แล้วเกรงว่าท่านผู้ชมจะมองว่าข้างในเป็นเหล้าขาวก็เทให้ดูเลย
ค่ะ ไม่มี
ว่าไม่มีนะ
ไม่มี
ไอ้แก้วตะเกีย ใช่ไหม
อืม
อ่ะแต่มันเป็นภาพใหญ่
ค่ะ
ท่านผู้ชม เป็นภาพใหญ่ของรัฐบาลเพื่อไทยซึ่งเขาดู ภาพใหญ่ทั้งระบบ เกี่ยวกับกรณีต้องการให้ประเทศไทยเป็นศูนย์ของการจับจ่าย กินอาหาร
ค่ะ
ใช่ไหม
เป็น ฮับ ของการท่องเที่ยว แล้วก็การจับจ่ายใช้สอย
อ่า เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เป็นประเด็นเรื่องสุราอย่างเดียว
ค่ะ
มันยังไม่ได้ปรับโครงสร้างทั้งหมดหรอก
อืม
เชื่อว่าอย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะ
แต่ผู้คนที่เป็นฝากสนับสนุนของทั้งสองฝากฝั่งนี่ก็บอกแล้ว เออ ถูกตัดหน้า ฝั่งหนึ่งก็จะบอก อีกฝั่งหนึ่งก็จะบอกยังไงนะ
อืม
ทำมานานแล้วอย่าง
อืมค่ะ
ประมาณนั้น
ค่ะ
เดี๋ยวได้ติดตามกันท่านผู้ชม คนเก็บภาษีสุราก้าวหน้าน้อยกว่าสุรารายใหญ่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ คือทั้งหมดที่เราคุยกันเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
เชื่อไหม ว่าจะมีคนจำนวนหนึ่งซึ่งไม่เห็นด้วยเลย
อืม
กับการที่จะให้สุรามันเกิดความแพร่หลาย
ค่ะ
ถึงแม้ว่ามันก็เกิดการถกเถียงกันเป็นว่าฝั่งของสุราชุมชนนี้ก็จะบอก มันไม่ได้ทำให้คนดื่มมากขึ้น
อืม
เพียงแต่เปลี่ยน
คือเหมือนกับเพิ่มทางเลือก
อ่า
ค่ะ ให้คนที่ดื่ม แล้วคนที่ดื่มเขาก็ดื่มเท่าเดิมนั่นแหละ
อ่าอันนี้เป็นฝั่งหนึ่ง
เขาบอกแบบนั้นค่ะ
แต่อีกฝั่งหนึ่งบอกไม่จริง เพราะมันถูกลมจะดื่มมากขึ้น
มันจะไป ค่ะ
แล้วมันมีการยั่วตายั่วใจกันมากขึ้น
ค่ะ
มันก็แล้วแต่มุมมองนะ อย่างที่เราบอกไปในทางการเมืองก็จะมีเกทับบับกันผมนี่เข้าใจเพราะอยู่กับข่าวการเมืองมายาวนาน
ค่ะ
แล้วถึงขนาดนี้
อุ๊ย
คู่ต่อสู้เขาก็ชัดเจนนี่ถูกไหม
ค่ะ
ในทางการเมืองแล้วแต่ท่านจะเรียกจะเรียกว่าจะเป็นสุราชุมชน
ค่ะ
หรือจะเรียกเป็นสุราพื้นบ้านหรือจะเป็นเรื่องสุราก้าวหน้า
ค่ะ
อ่ะ ขณะที่ท่านผู้ชมอย่างที่บอกไป เมื่อวานนี้เนี่ยที่มีมติเป็นการปรับโครงสร้างเราก็เห็นเฉพาะไวน์
อื
ไวน์ อะไรนะ ไวน์แล้วก็ที่เกี่ยวข้องผลไม้และองุ่นแล้วก็สุราพื้นบ้านพวกอุกระแช่สาโท
ใช่ ที่แอลกอฮอล์ไม่เกิน
ใช่ไหม
เจ็ด ดีกรีอะค่ะ
ยังไม่ได้คิดถึงกรณีสุรากลั่นนะ
อืม
สุรากลั่นโดยแท้แล้วก็เบียร์
ค่ะ
ถูกไหมเอ๊ะเบียร์เป็นสุราแช่ไหม
ใช่
ไม่มีความรู้เพราะไม่ดื่ม
ใบก็ไม่มีค่ะ
อ่ะสุรากลั่นอย่างเงี้ยไม่มีเดี๋ยวต้องตามดูกันต่อไปเพราะนี่เสียดาย
เท่าพิภพ
อ่าได้แจกจ่ายไปไม่งั้นจะมอบให้ท่านผู้ชม
เออแก้ว
อ่าแก้วใบนี้เนี่ยดูแล้ว อันนี้น่าจะเป็นอะไรเนี่ยภาษีเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยน้องไบร์ทน้องอ่านสิเอ็งซูมเก็บไว้หน่อยสิ อ่าน้องไบร์ทถือสิมือน้องจะน่าน่ารักกว่านะ ซูมไว้สักนิดหนึ่ง
เห็นไหมคะ เดี๋ยวต้องเอาเป็นกระดาษขาวมาอยู่ข้างหลัง จะเห็นชัดขึ้นไหมคะ
ไม่เป็นไร
เห็นไหม
เดี๋ยวจบรายการแล้วซูมให้ก็แล้วกัน
อ่า
อ่าน้องไบร์ท นี่เวลาดื่มมันจะได้อารมณ์ความรู้สึกว่าเราได้ช่วยเหลือ
สิบ ภาษีช่วยชาติ
เอ่ออ่าน้องไบร์ทลองถือดื่มสิ อันนี้เราต้องดื่มน้ำนะ
เอาชน
อ่านสิ
สิบ
อันนี้เขาส่งมาให้พี่
สิบเปอร์เซ็นต์ท้องถิ่น
โอ้รู้สึกว่าไอ้ท้องถิ่นที่ได้พัฒนานี่เพราะอึกนี่ของเรานะ
เออ
อ่ะประมาณว่าถนนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ถนนในหมู่บ้านอะไรอย่างนี้นะแล้วมีอะไรอีกนะ
อืม สองเปอร์เซ็นต์การกีฬา
โอ้เราได้ช่วยสนับสนุนฟุตบอลนี้เล่นให้ดีนะเว้ย กับการดื่มครั้งนี้นะ
<laughs> ค่ะ
อะไรนะ
สองเปอร์เซ็นต์ผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุ
ค่ะ
เบี้ยยังชีพคนชราใช่ไหม อ้าว
สสส สองเปอร์เซ็นต์
อาชีพประชาสัมพันธ์รณรงค์การ
ต้านเหล้าอ่ะ
งดเหล้าเข้าพรรษา
อ่า อย่างเงี้ย
อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เออ
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไทย พี บี เอส
เอาเรามีส่วนเหรออ่ะผมไม่มีเพราะผมไม่ดื่ม ใครที่ดื่มคนมีส่วนสนับสนุนอาจจ่ายเงินเดือนให้พนักงานกับการลงทุนไทย พี บี เอสนะ
เออ
ไอ้คนที่ดื่มนะแล้วยังไงนะ
ดีกรีแอลกอฮอล์ก็คือปริมาณดีกรีอะค่ะ แก้วนี้เสีย เจ็ด บาท เจ็ดจุดศูนย์เก้าห้า บาท
อ่า แล้ว
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นสรรพสามิตค่ะ เป็นภาษีสรรพสามิต
แล้วเขาเขียนปิดท้ายว่า
ภาษีช่วยชาติ
จริงหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
เราช่วยชาติกัน
ไม่มีไม่เคยรู้มาก่อนนะจะมีความสลับซับซ้อน
อืม
กินรู้สึกว่าได้ทำประโยชน์ให้สังคมพอสมควร และทำให้โทษเกิดกับร่างกาย
<chuckles> แต่เป็นประโยชน์กับคนอื่น
เออ
<chuckles>
โทษมาเกิดร่างกายแล้วจริงๆมันต้องมีไอ้นี่อีกนะ
ค่ะ
ภาษีรักษาพยาบาล ไหนๆก็ไหนๆเกิดเจ็บป่วยตับของตับแข็งขึ้นมา
อืม
ช่วยตัวเองมั่ง
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ให้มันครบไปเลย โอ้ นี่อันนี้พูดเรื่องจริง ส่วนเขาจะว่ากันอย่างที่ผมบอกตั้งแต่เมื่อวานนี้นะ คือคุณอุ๊งก็ไม่ได้เขียนผิดนะน้องไบร์ท
ใช่ เพราะคุณอุ๊งอิ๊งเขียนว่าข่าวดีจากรัฐบาลค่ะ ไปจีนไม่ต้องขอวีซ่า เช็ค แล้วก็ภาษีสรรพสามิตสุราพื้นบ้าน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เช็ค
ก็สรรพสามิตศูนย์เปอร์เซ็นต์แต่ภาษีไอ้ที่มันเป็นคิดใจดีแอลกอฮอล์มันยังอยู่ไง
ใช่ ตามดีกรี ใช่ ใช่ ตัวนั้นยังอยู่
ตารางของกรมสรรพากรก็บอกอ่ะไม่ใช่ของกระทรวงการคลังอ่ะ ขณะเดียวกัน นี่เห็นไหมเห็นไหม เออ ขณะเดียวกันคุณเท่าพิภพบางคนบอกแหมออกมาแซะเลยนะเท่าพิภพ
ช้าก่อน
ปรากฏ
คุณเท่าพิภพบอกช้าก่อน ภาษีสุราไม่ใช่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ่า
เนี่ยค่ะยังคงต้องเสียภาษีประเภทสุราตามดีกรีแอลกอฮอล์ตามประเภทตามชนิดสุรากันต่อไป
อ่า คือเขาก็ไม่ได้ผิด
ของคุณเท่าพิภพก็ไม่ผิด เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลยจริงๆค่ะ มันยังมีภาษีตามปริมาณดีกรีแอลกอฮอล์อีก
แต่ก็ขอขอบคุณคำตรีนะ
แล้วก็ดีใจกับพี่น้องสุราชุมชนบางคนด้วย
บางคนเพราะไม่ได้ทั้งหมดเพราะอะไรเหรอสุราขาวไง
อ่า แม้สุราขาวที่ทำส่วนใหญ่จะยังไม่ได้
สุราขาวนี่หมายถึงสุรากลั่น
ใช่ สุรากลั่นผสมอะค่ะ
อืม
อ่ะ อันเนี้ยยังไม่ได้
อ่าทั้งหมดนี้ที่เราพูดกัน
ค่ะ
เราพูดในมุมมองนโยบาย เกี่ยวกับกรณีสุราพื้นบ้านสุราชุมชนหรือสุราก้าวหน้าแล้วแต่จะเรียกแต่ในภาพใหญ่ ในฐานะคนที่ติดตามข่าวจริงๆในภาพใหญ่นะ ก็ยังอยากจะเห็นการควบคุมแต่เป็นการควบคุมที่มีเหตุมีผล
อืม
ต้องไป
ค่ะ
คือถ้าเปิดเปิดเปิง เสียภาษีกันน้อยเกินไปมันต้องดูให้สมดุลนะ
ค่ะ
ถูกไหม ที่น่าคิดก็คือการแยกออกมาสิ เพราะแต้มต่อของรายใหญ่ กับสุราชุมชนหรือสุราก้าวหน้าเนี่ยมันต่างกันถูกไหมน้องไบร์ท
อ่า ขนาดโรงงานกำลังการผลิตใช่ไหมคะ
เอออย่างเงี้ยแต้มต่อมันต่างกันน้องไบร์ท
ค่ะค่ะ
ข้อที่หนึ่งไม่มีใครสามารถโฆษณาได้แต่รายใหญ่เขาก็ใช้วิธี มีน้ำดื่มหรือโซดา
อืม
ขณะที่สุรา ชุมชนหรือสุราก้าวหน้าแล้วแต่จะเรียก เขาไม่สามารถจะโฆษณาได้ไง
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
มันก็เป็นแต้มต่อที่ต่างกันอย่างนี้เป็นต้นแต่ในภาพใหญ่ ก็คงจะเห็นตรงกันนะ คือ มันก็มีเหตุจำเป็นเนี่ยน้องไบร์ทเห็นไหมเห็นเหตุจำเป็นไหม มันต้องรณรงค์นะ อย่างที่เราก็ช่วยกันรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษา
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้ถามว่าได้ผลไหม น้องไบรท์ ลองย้อนกลับไปสิบปีกับวันนี้ กระเช้าปีใหม่ที่น้องได้หรือพี่ได้หรือท่านผู้ชมได้มีเหล้าบ้างไหม
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มี
ค่ะ
คือกระเช้าใส่เหล้านี่ดูเป็นคนไม่ดีเลยอ่ะ
<chuckles> ใช่
เอานี่เรื่องจริง
ค่ะ
กระเช้าเนี่ยท่านผู้ชม ใครได้กระเช้าใส่เหล้าถ้าไม่ไปแอบให้กันนะ มีไหม
ไม่มี เดี๋ยวนี้ไม่มี
ถ้าสมัยก่อนนี่คู่กระเช้าเลยนะ
ใส่อยู่ในกระเช้าเลยค่ะ
และถามว่าทำได้ผลไหมรณรงค์ได้ผลนะ
อา
อันนี้ต้องชื่นชมนะ
อา ให้เหล้าเท่ากับแช่ง
อะไรประมาณนั้น
อาเขาจะมีแคมเปญอยู่
แต่ขณะเดียวกันไอการค่าห้ามขายตอนบ่ายสองถึงห้าโมงอันนี้มันดูเหตุผลน้อยไปสักนิดหนึ่งไหม
ค่ะ อันนี้หลายฝ่ายเขาก็เรียกร้องกันอยู่ นักท่องเที่ยวงง
อ่ะ